สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 232 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 232 วันนี้ก็คือ รีวิวความละมุนความทะเล้นและความน่ารักของวินเมธวินในรายการร้องข้ามกำแพงค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้คือพี่ชมตื่นเต้นดีใจมาก เพราะลูกสะใภ้ฉันได้มาออกรายการร้องข้ามกำแพงแล้วค่ะทุกคน คือโดยส่วนตัวพี่ชมชอบดูรายการนี้อยู่แล้วนะคะ และในใจคิดว่าสักวันน้องไบรท์จะต้องได้มาออกรายการนี้แน่ๆ เพราะตั้งแต่คราวก่อนโน้นที่น้องได้มาเวิร์กพอยต์พวกเรานึกว่าน้องจะมาอัดรายการร้องข้ามกำแพง แต่จริงๆแล้วตอนนั้นน้องมาอัดรายการ T-Pop Stage ค่ะทุกคน ตั้งแต่นั้นมาพวกเราก็เฝ้าแต่รอคอยว่าเมื่อไหร่น้องจะได้มาออกรายการนี้สักที คือรอไปรอมากลับกลายเป็นว่าเจ้าคนน้องได้มาออกก่อนคนพี่ซะงั้น จริงๆ คือดีใจมากๆที่เห็นทางค่ายเขาปล่อยให้น้องได้มาออกรายการต่างๆ เหมือนศิลปินคนอื่นเขาบ้าง คนทั่วไปที่ไม่ใช่แฟนคลับจะได้เห็นความสามารถของน้องๆเราว่าไหมคะทุกคน ค่ะ ตอนแรกที่เห็น teaser ของ week นี้ ที่ทางรายการเขาปล่อยออกมาตั้งแต่ week ที่แล้วก็คิดว่าต้องเป็นน้องวินแน่ๆ แต่ก็ไม่อยากจะหน้าแตกอีกก็เลยไม่กล้าพูดอะไรมากมายเลยได้แต่เฝ้ารอดูว่ามันจะใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่า เพราะในตัว teaser ถึงจะมีการเบลอไว้ไม่ให้เห็นหน้า และมีการใช้ไมค์ดัดเสียง แต่ฟังยังไงยังไงมันก็คือน้องวินนะทุกคน ทั้งจริตการพูดเล่นพูดหยอกที่ดูน่ารัก คือถึงจะดัดเสียงยังไงพวกเราก็ยังจำได้อยู่ดี อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราเป็นแฟนคลับน้องด้วยละมั้งคะ ก็เลยจำได้ทุกการพูดจาทุกกิริยาท่าทางของน้องว่าไหมคะทุกคน ค่ะและยิ่งคำใบ้ที่ทางรายการบอกเช่นว่า ขายาวหุ่นดีหน้าตาขี้อ้อน และยิ้มเป็นเอกลักษณ์ แจ้งเกิดแบบพลุแตก มีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นละคร เพลง โฆษณา และเอาเป็นว่าเปิดช่องไหนก็เจอ เนี่ยคำใบ้ทุกอย่างมันคือน้องวินทั้งนั้นเลยอะทุกคน แต่พอน้องมิลลิฟังปุ๊บน้องมิลลิก็บอกว่าเป็นไบรท์คือจริงๆก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่น้องมิลลิจะคิดว่าเป็นไบรท์เพราะทั้งคู่ก็คือขายาวหุ่นดีแถมมีทั้งเพลงทั้งละครทั้งโฆษณาเหมือนกัน คือเปิดช่องไหนก็เจอเหมือนกันอีก แต่ถ้าน้องมิลลิฉุกคิดเรื่องหน้าตาขี้อ้อนและยิ้มเอกลักษณ์น้องจะต้องคิดว่าเป็นพี่วินแน่ๆ ค่ะ แล้วตอนที่พิธีกรใบ้เพิ่มว่าชื่อของนักร้องหลังกำแพงคนนี้พบเจอได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นการกระทำมันอยู่ที่ความหมายของสิ่งนั้น แล้วน้องเต๋าก็บอกว่าผมคิดว่าผมรู้ แล้วน้องเต๋าก็บอกว่าเป็นน้องวิน แล้วน้องมิลลิก็บอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นพี่วินเหมือนกัน คือพอน้องมิลลิวิเคราะห์ออกมาพี่ชมคิดว่ายังไงวันนี้น้องมิลลิจะต้องตอบถูกแน่ๆค่ะทุกคน ค่ะพอถึงช่วงร้องเพลงยิ่งตอนได้ยินเสียงร้องของนักร้องหลังกำแพง ยิ่งทำให้มั่นใจว่าเป็นน้องวินแน่ๆ คือเสียงน้องชัดมาก เพราะเสียงน้องวินจะหวานหวานละมุนละมุนเป็นเอกลักษณ์ของน้องเองค่ะ และตอนที่น้องถอดผ้าคลุมออก คือคนอะไรเห็นแค่เงาและเห็นแค่ข้างหลังยังดูหล่อเลยอะทุกคน แล้ว inner น้องเต๋าตอนที่น้องวินถอดผ้าคลุมออกคือดูตื่นเต้นสุดๆ อารมณ์ feel แบบเหมือนพวกเราในตอนนี้เลยล่ะค่ะ เพราะขนาดเรามั่นใจว่าเป็นน้องวินแน่ๆ แต่เราก็ยังอดตื่นเต้นตามไม่ได้อยู่ดีว่าไหมคะ ค่ะ แล้วชอบตอนช็อตเปิดตัวน้องออกมามากๆ คือทีมงานเขาทำเอฟเฟกต์แสงออร่าใส่ตรงข้างหลังให้น้องด้วย คือมันเลิศคือมันใช่จริงๆ มันคือ feel เวลาที่พวกเรามองเห็นน้องเลยว่าไหมคะ มันมีความออร่าฟุ้งกระจายอย่างกับเทพบุตรมาจุติเลยอะทุกคน คืออย่าบอกนะว่าทีมงานก็คือเป็น FC ของน้องเหมือนกันน่ะ เพราะใส่เอฟเฟกต์มาแบบโดนใจแฟนคลับสุดๆ ประหนึ่งว่าเป็นพวกเดียวกันกับพวกเราเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ คือพอตอนเปิดฉากกั้นออกมา คนที่ดีใจและกรีดร้องพอๆกับแฟนคลับก็คือแม่ก๊อตและน้องเต๋านั่นเองค่ะทุกคน คือทั้งกระโดดทั้งเต้นแบบหลั่นล้าดีใจ คือในจอก็กรีดหน้าจอฉันก็กรีดจนแสบคอเลยล่ะค่ะ ตายตายตายวันนี้น้องมาในชุดที่หล่อมาก เท่มากจริงๆ พ่อคุณพ่อขนุนหนังของยีแม่ คือทั้งหล่อทั้งละมุนมากๆเลยครับวันนี้ ขนาดน้องมิลลิยังบอกเลยค่ะว่าได้ยินเสียงแล้วรู้เลยว่าคนนี้จะต้องหน้าหล่อหวาน คือมิลลิลูกหนูมาถูกทางแล้วล่ะค่ะ เพราะที่หนูพูดมามันคือเรื่องจริงทั้งนั้นเลย ค่ะ แต่พอน้องมิลลิพูดจบน้องกลับไม่นึกถึงพี่วิน กลับไปนึกถึงแจ็คกี้ซะงั้น แล้ววันนี้น้องพีคคือใบ้ได้แบบชัดมาก น้องพีคบอกว่าหน้าตาดีเขาคือคนที่ไม่เคยแพ้ คือพอน้องพีคพูดแบบนี้ทุกคนถึงกับเลิ่กลั่กกันทั้งสตูเลยทีเดียว แล้วน้องมิลลิก็บอกว่าพี่วินเหรอ คือณตอนนั้นพี่ชมคิดว่ายังไงน้องมิลลิก็ต้องทายถูกแน่ๆ แล้วตอนที่น้องเต๋าบอกว่าคนนี้เล่นฉาก love scene คือดุเดือดมาก จูบเก่งมากบอกเลย เดี๋ยวนะคะ น้องเต๋าขาที่พูดมาแบบนี้เนี่ยอย่าบอกนะคะว่าเคยดูขั้นกูมาเหมือนกันน่ะ แต่ทานโทษนะคะ น้องเต๋าหนูจำผิดหรือเปล่าลูก ที่ว่าจูบเก่งและจูบแบบดุเดือดเนี่ย อันนั้นน่ะมันแฟนของนักร้องหลังกำแพงเขาค่ะ เพราะรายนั้นเนี่ยทั้งจูบเก่งทั้งจูบดุจูบจนนักร้องหลังกำแพงระทวยมาแล้วล่ะค่ะ น้องเต๋าคงจำผิดจริงๆแหละค่ะทุกคน เพราะนักร้องหลังกำแพงเขาไม่ได้เป็นฝ่ายจูบแต่เป็นฝ่ายโดนจูบซะมากกว่าว่าไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วตอนที่พี่แอมสวรักษ์บอกว่านักร้องหลังกำแพงน่ากิน น้องมิลลิก็ถามทันทีเลยว่าน่ากินจริงหรือเปล่าคะ แล้วพอได้ทีเจ้ากระตุยของเราก็เนียนแอปสาวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ คือทั้งการดัดเสียงทั้งจริตจะกร้านดูน่ารักน่าฟัดไปหมดเลยโอ้ยวินลูกทำไมหนูน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ล่ะครับ คือดูยังไงยังไงก็น่ารักอะค่ะเจ้าเด็กคนนี้ คือขนาดตอนพูดธรรมดาน้องยังน่ารักเลย และยิ่งน้องมาแอปพูดแบบนี้ยิ่งน่ารักคูณล้านเลยล่ะค่ะทุกคน คือเห็นแล้วอยากวิ่งเข้าไปบีบแก้มมากๆ แล้ววันนี้น้องคือยิ้มเยอะหัวเราะแบบเยอะมากจริงๆค่ะ และยิ่งตอนน้องยิ้มตาปิดยิ่งดูน่ารักแบบ3ขวบไม่เกินเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วตอนที่น้องเต๋าบอกว่าคนนี้เตะบอลเก่งเขาชอบยิงประตูมาก แล้วเจ้ากระตุยของเราก็ถามพี่เขาแบบสวนกลับไปทันทีว่าหมายถึงยิงบอล แล้วน้องเต๋าก็บอกว่ายิงประตูยิงจุดโทษครับ โอ้ยไอ้เต้าเอ้ยโยนมุกไปนึกว่าพี่เขาจะเล่นด้วย แล้วยิงไปซะล่อแหลมเชียว เดี๋ยวนะคะ น้องเต๋าขาที่ว่าชอบเล่นบอลและชอบยิงประตูเนี่ยน่าจะเป็นอีกคนนะคะ เพราะคนนั้นน่าจะชอบยิงประตูมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่เชื่อลองถามนักร้องหลังกำแพงเขาดูสิคะ ค่ะ และตอนที่น้องมิลลิถามว่าโสดหรือเปล่าคะ น้องวินตอบว่าช่วงนี้ก็หิวข้าวมากเลยครับ แหมเดี๋ยวนะ หนูลูก หนูตอบไม่ตรงคำถามเลยนะเนี่ย ที่หนูไม่ยอมตอบว่าโสดเนี่ย เป็นเพราะว่าหนูไม่โสดแล้วล่ะสิ อ๋อเลี่ยงเก่ง คือถ้าตอบว่าโสดคนที่บ้านก็จะงอนเอา แต่ถ้าตอบว่าไม่โสดคนทั้งโลกก็จะอยากรู้อีกว่าคนไหนคือแฟนของน้องกันแน่ น้องก็เลยเลือกตอบเลี่ยงๆแบบกลบเกลื่อนไปเนียนๆซะเลยอะไรงี้ โอ้ยพอไหวพริบดีเลิศค่ะลูกขา คือนี่ขนาดน้องไม่ค่อยได้ออกรายการวาไรตี้คนเดียวสักเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้น้องคือทำได้ดีมากๆ ไหวพริบคือสุดยอดมากจริงๆ ป่านนี้พี่คนนั้นก็คงนั่งยิ้มแก้มแตกอยู่หน้าจอทีวีแล้วละมั้ง คงจะนั่งคิดภูมิใจในตัวแฟนสุดๆแล้วล่ะค่ะป่านเนี้ย เพราะตอนนี้น้องสามารถออกรายการที่ไม่มีคนพี่มาคอยช่วยได้แล้ว เก่งมากๆเลยครับไอ้เต้าของแม่ ค่ะ แล้วตอนที่น้องมิลลี่ให้พูดภาษาต่างๆ สำเนียงน้องคือเลิศจริงๆ ชอบสุดก็คือตอนที่น้องพูดภาษาเกาหลีค่ะทุกคน คือด้วยหน้าหล่อๆหวานๆแล้วยังสำเนียงเกาหลีเป๊ะขนาดนี้ นี่มันพระเอกเกาหลีเวอร์ชั่นไทยชัดๆ แต่สุดท้ายพอให้พูดภาษาเขมรน้องก็ยังไม่ทิ้งความขี้เล่นตามสไตล์ของน้องอยู่ดีค่ะทุกคน โอ้ยคนอะไรจะครบเครื่องขนาดนี้ ทั้งหล่อทั้งน่ารักทั้งดูดีแล้วยังสายฮาไปอีก คือบทไหนลูกสะใภ้ฉันก็เอาอยู่จริงๆค่ะ ค่ะ แล้วตอนที่น้องวินถามว่าเราเคยเจอกันงานไหนคะ น้องวินตอบว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับเพลง ซึ่งก็คืองานนี้นั่นเองค่ะทุกคน แต่น้องมิลลีก็ยังคิดว่าเป็นแจ็คกี้อยู่ดีค่ะ คือพอน้องมิลลียังมั่นใจว่าเป็นแจ็คกี้อยู่ น้องวินถึงกับกลั้นขำ แต่เป็นการกลั้นขำที่ดูน่ารักมาก โอ้ยหนูลูก หนูจะน่ารักทุกอิริยาบถแบบนี้ไม่ได้ คือน่ารักจนใจเจ็บจริงๆสำหรับพ่อคนนี้ ค่ะ และตอนที่ให้ทุกคนบอกชื่อคนละชื่อ พี่แอมสาวรักษ์คือบอกชื่อน้องวินเลยค่ะทุกคน แต่น้องมิลลีก็ยังตอบว่าเป็นแจ็คกี้ทรินิตี้อยู่ดีเลยค่ะ ค่ะ พอถึงเวลาตอนเฉลย จังหวะที่กำแพงยกขึ้น คือเข้าใจน้องมิลลีเลยค่ะทุกคน คงจะทั้งตกใจดีใจและเสียใจและเสียดายในเวลาเดียวกัน ทั้งๆที่ตัวเองคิดถูกตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นพี่วิน แต่กลับมาเปลี่ยนใจทีหลังเลยทำให้ทายผิดไป คือพอร้องจบน้องวินคือโค้งคำนับให้กับน้องมิลลี่แบบ 360 องศากันเลยทีเดียว คือน้องมารยาทงามมากๆ ถ้าเป็นเกาหลีการโค้งให้กันขนาดนี้ ถือว่าเป็นมารยาทที่งามสุดๆเลยนะคะ เพราะมันเป็นการให้เกียรติอีกฝ่ายมากๆ โค้งให้ถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าเราก็ตามค่ะ ค่ะแล้วพอเปิดตัวออกมาเป็นน้องวินน้องมิลลิคือเขินหนักมากน้องเขินจนไม่กล้ามองหน้าพี่วินเลยล่ะค่ะทุกคนแถมพูดอยู่ตลอดเวลาว่าพี่เขาหล่อมากคือเอ็นดูความเขินของน้องมิลลิจริงๆค่ะคืออย่าว่าแต่น้องเลยค่ะถ้าเป็นเราเจอคนหล่อมายืนใกล้ระยะเผาขนแบบนี้ยังไงก็ต้องเสียอาการว่าไหมคะแล้วยิ่งตอนที่ให้น้องวินย่อตัวลงแล้วโน้มเข้ามาใกล้ๆน้องมิลลินะคะทางนี้คือกรี๊ดจนมือไม้สั่นประหนึ่งว่าเราคือน้องมิลลิเลยล่ะค่ะทุกคน คือเหมือนที่น้องมิลลิบอกเลยค่ะว่าทุกคนจะต้องทำมีมใส่คำว่ากูไว้ตรงหน้าน้องเลย น้องมิลลิคะไม่แปลกหรอกค่ะเพราะตอนนี้พวกเราชาวด้อมคืออิจฉาและอยากสิงร่างหนูมากจริงไหมคะทุกคน ค่ะพอตอนถึงคิวพี่แอมสวรักษ์ต้องร้องเพลง featuring กับนักร้องหลังกำแพงตอนที่เขาให้บอกชื่อคนละชื่อเจ้ากระตุยของเราคือเล่นมุกอีกแล้วจ้าน้องบอกว่านักร้องหลังกำแพงคือพี่ก๊อตจิทั้งๆที่แม่ก๊อตก็คือนั่งอยู่ข้างๆตัวเองแท้ๆโอ้ยไอ้เต้าเอ้ยไม่ทิ้งลายคนหล่อสายฮาจริงๆคือหนูกะจะเอาดีทางด้านตลกจริงๆใช่ไหมครับ ค่ะถึงน้องจะเล่นมุกแต่สุดท้ายน้องก็คือไม่โกหกเลยนะคะน้องบอกตรงๆเลยว่านักร้องหลังกำแพงก็คือพี่ดอมพอน้องบอกชื่อปุ๊บทุกคนคืออึ้งกันทั้งสตูเลยทีเดียวเพราะกลัวว่าน้องจะโป๊ะจนทำให้พี่แอมตอบถูกแต่พี่แอมก็ไม่เชื่อค่ะพี่แอมตอบว่าเป็นพี่ติ๊กชีโร่แต่สุดท้ายพี่แอมก็คือตอบผิดค่ะถือว่า fail ค่ะทุกคนคือวันนี้เป็นการดูรายการร้องข้ามกำแพงที่ฟินและมีความสุขมากคือมันเป็นอะไรที่ดีใจและตื้นตันมากๆเลยค่ะทุกคนน้องวินเติบโตขึ้นไปอีกขั้นจริงๆค่ะจากเมื่อก่อนตอนแรกที่น้องเข้าวงการมาน้องยังร้องเพลงแบบไม่ค่อยมั่นใจอยู่เลยแต่มาวันนี้น้องถึงขั้นมาเป็นนักร้องหลังกำแพงให้กับศิลปินคนอื่นได้แล้วอะทุกคน แล้วที่ยิ่งภูมิใจในตัวน้องมากก็คือน้องมาออกรายการคนเดียวโดยไม่มีคนพี่มาด้วยได้แล้วแถมรับมุกแบบไหลลื่นและไม่ติดขัดเลยจริงๆวินลูกหนูเก่งมากๆเลยนะคะพัฒนาตัวเองและก้าวต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะคนเก่ง ค่ะพอจบรายการแม่ก๊อตก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ Twitter ด้วยค่ะทุกคนคือในคลิปน้องวินกำลังขับรถให้แม่อีทกับพี่ก๊อตจินั่งอยู่ค่ะในคลิปนี้น่าจะเป็นตอนถ่ายรายการเสร็จแล้วน้องต้องขับรถออกจากสตูที่ถ่ายทำเพื่อมาขึ้นรถตัวเองกลับบ้านเลยค่ะทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นการขับรถเล็กรถใหญ่น้องก็ดูเท่อยู่ดีแหละค่ะยิ่งเวลาน้องหมุนพวงมาลัยรถคือดูเท่โดนใจสุดๆโอ้ยคนอะไรทำอะไรก็ดูดีน่ามองไปหมดเลยจริงๆ ค่ะและน้องวินก็ได้อัพคลิปที่ถ่ายกับน้องมิลลิลงที่ story IG ด้วยนะคะพร้อมกับแท็กน้องมิลลิและใส่แคปชั่นว่าเก็บรูปมาตั้งนานโอ้ยกว่าจะได้อัพเนาะลูกเนาะคือคงจะอึดอัดน่าดูไปถ่ายรายการมาพักใหญ่ละแต่ต้องเก็บเป็นความลับต้องรอจนกว่ารายการจะ on ถึงจะอัพรูปอัพคลิปลงได้ ค่ะพอพี่วินอัพคลิปนี้ลงน้องมิลลีก็ได้มา quote story ของพี่วินไปลงที่ story IG ของน้องเองด้วยนะคะแล้วน้องมิลลีก็ได้อัพ2รูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคนแล้วก็แท็กพี่วินด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะน้องเขาแท็กพี่วินแต่แฟนพี่วินก็คือมาแปะหัวใจให้ไวเกินแหมนอกจากนั่งยิ้มดูแฟนออกรายการอยู่หน้าจอทีวีแล้วยังคอยแอบส่อง feedback งานของแฟนอีกด้วยนะพ่อถึงได้มาแปะหัวใจให้น้องไวขนาดนี้คือไม่ได้ไปด้วยแต่คงคอยเอาใจช่วยน้องอยู่ตลอดเลยละสิใช่ไหม เป็นไงลูก วันนี้แฟนหนูเก่งหรือเปล่า วันนี้น้องออกรายการได้แบบโฟล์มากๆเลยนะ อย่าลืมให้รางวัลน้องด้วยล่ะลูก ค่ะ พอน้องมิลลี่อัพ2รูปนี้ลงพี่วินก็ได้มาแชร์โพสต์ของน้องมิลลี่ไปลงที่สตอรี่ IG ของตัวเองด้วยนะคะ พร้อมกับใส่แคปชั่นว่าเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วน้องก็ได้ quote story ของแม่ก๊อตจิมาลงที่สตอรี่ IG ของน้องเองด้วยค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นพี่อีทก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็แท็กน้องวินด้วยนะคะ แล้วก็อีกเช่นเคยค่ะ เจ้าคนพี่เขาก็มากดไลค์แปะหัวใจให้น้องไวอีกตามเคยค่ะคุณค่ะอ๋อวันนี้ดูท่าทางคนที่ภูมิใจในตัวน้องวินมากกว่าแฟนคลับก็คงจะเป็นแฟนคลับคนนี้นี่แหละค่ะทุกคน คือทั้งตามส่องตามกดไลค์แปะหัวใจให้แบบนี้ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่คนพี่เขาจะภูมิใจในตัวน้องเขา ก็เขาเห็นพัฒนาการของน้องมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ วันที่น้องได้มาออกรายการที่คนทั่วโลกรู้จักมากขนาดนี้ แถมน้องยังทำมันออกมาได้ดีอีกด้วย เป็นใครจะไม่ภูมิใจล่ะ จริงไหมคะ ค่ะ วันนี้รายการทำให้พวกเราเซอร์ไพรส์และฟินกันยกด้อมเลยจริงๆ คือฟินไม่ฟินก็คิดดูนะคะ พวกเราชาวด้อมต่างก็พากันเทรนแท็กจนแฮชแท็กร้องข้ามกำแพง X วินติดเทรนด์อันดับ1ในไทย และแท็กวินเมธวินติดเทรนด์อันดับ2ในไทยเลยล่ะค่ะ และแฮชแท็กร้องข้ามกำแพง X วินติดเทรนด์อันดับ3ของโลกเลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยคือปังมาก ไม่ว่าลูกๆของฉันจะไปออกรายการไหนก็ทำให้แฮชแท็กติดเทรนด์อยู่เลย แบบนี้ไม่เรียกว่าฮอตจะให้เรียกว่าอะไรจริงไหมคะ ค่ะ ทุกคนวันนี้เราก็ได้ฟินกับความเก่งและความน่ารักของน้องวินกันไปแล้ว หวังว่าคราวหน้าเราจะได้มาฟินกับความเก่งและความหล่อของน้องไบรท์ในรายการนี้กันบ้างนะคะ คือคนน้องมาได้คนพี่ก็จะต้องมาได้เหมือนกันว่าไหมคะ งั้นเรามารอดูดีกว่านะคะ ว่าคนพี่จะได้มาอยู่หน้ากำแพงหรือหลังกำแพงกันแน่ หรือว่าเขาจะมาพร้อมกันทั้งคู่เลย คือจะให้คนหนึงอยู่หน้ากำแพงส่วนอีกคนอยู่หลังกำแพงเราก็ไม่ติดนะคะ แต่คิดว่าเขาคงไม่ได้มาพร้อมกันหรอกค่ะทุกคน ถ้ามาเซอร์ไพรส์กันเอง พวกเขาต้องทายถูกแน่ๆ เพราะพวกเขาสนิทกันแนบแน่นขนาดนี้ต้องจำเสียงอีกฝ่ายได้อยู่แล้ว รายการไม่น่าจะให้มาพร้อมกันแน่ๆค่ะ เอาเป็นว่าจะมาทีละคนหรือมาพร้อมกันยังไงยังไงพวกเราก็พร้อมหวีดพร้อมปั่นเทรนกันอยู่แล้วจริงไหมคะ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้ความฟินให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มีอะไรฟินๆเพิ่มเติมอีกพี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังใน EP ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ